ครับขอดำเนินการต่อนะครับเมื่อกี้มีปัญหาเรื่องเทคนิคเล็กน้อยนะครับ ในระเบียบวาระที่ หกจุดสอง นี้มีสมาชิกท่านใด อภิปรายไหมครับ ครับก็เห็นว่าไม่มีนะครับก็ในเรื่องนี้ ก็ให้เป็นการเห็นชอบไปนะครับจะมีสมาชิกท่านใดเห็นเป็นเช่นอื่นไหมครับ ไม่มีขอแช้อำนาจตามข้อบังคับการประชุมข้อ เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ ไปต่อครับที่ระเบียบวาระที่ หกจุดสาม พิจารณาการแปลงงบข้ามฝ่ายจากฝ่ายเลขานุการสู่ฝ่ายพัฒนาสังคมและบำเพ็ญประโยชน์ครับเชิญองค์การบริหารครับ
ค่ะก็งบประมาณส่วนนี้ก็ขอแปลงบ สามหมื่น บาทจากโครงการขับมาเนียของฝ่ายเลขานุการนะคะ ที่มีจุดประสงค์เพื่อเอิ่มโปรโมทแล้วก็ประชาสัมพันธ์ชมรมของฝ่าย ต่างๆให้เป็นที่รู้จักค่ะ แล้วก็เนื่องจากขับมาเนี่ยก็ไม่ได้จัดแล้วนะคะ ในการนี้ก็เลยอยากขอเสนอโอนงบ ประมาณจำนวน สามหมื่น บาทมาสมทบกับโครงการจุฬากลางแปลงค่ะ ที่มีการจัด งานเป็นนิทรรศการค่ะ ชมรมฝ่ายพัฒน์เก้าชมรมค่ะเอ่อมา showcase แล้วก็มาบอกเล่าเรื่องราว ของฝ่ายพัฒน์ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคครับขอบคุณมากๆครับผม มีสมาชิกท่านใดจะถามคำถามหรืออภิปรายอะไรไหมครับ ถ้ามียกมือนะครับแต่ก็เห็นว่าไม่มีนะครับ ขอให้ เป็นไปตามข้อบังคับการประชุมข้อ เจ็ดสิบเจ็ด เลยนะครับถ้ามีถ้าไม่มีสมาชิกท่านใดเห็นเป็นเช่นอื่น ถือว่าเป็นการเห็นชอบนะครับ มีท่านใดไหมครับไม่มีนะครับ ก็ เป็นอันว่าที่ประชุมมีมตินะครับเห็นชอบการแปลงงบประมาณข้ามฝ่ายนี้นะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับผม ก็วันนี้หมดระเบียบวาระแล้วนะครับเรื่องระเบียบวาระที่เจ็ดก็ไม่มีนะครับ มีสมาชิกท่านใดจะ ปรึกษาปัญหาไหมครับตามข้อบังคับ ไม่มีนะครับก็ขอปิดการประชุมครับขอขอบคุณสมาชิกสภานิสิตขอขอบคุณองค์การบริหารแล้วก็นิสิตที่